สวัสดีครับ พบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าฟุตบอลยูโรนะครับได้ทำการแข่งขันกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผู้ชนะนั่นก็คือสเปนนะครับซึ่งทีมชาติสเปนก็ไม่มีการแพ้ เกิดขึ้นเลยนะครับ ชนะมารวดๆเลยนะครับ 7 นัดติดต่อกันครับ ซึ่งก็ทำให้เขาถลุงแชมป์ไปได้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับ ประจำทัวร์นาเมนต์ของฟุตบอลยูโร จะมีใครบ้างนั้น แล้วก็จะมาเกี่ยวข้องอะไรกับกิจกรรมนักเตะนี้ไปชมกันเลยนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ 1 คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ 100 บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ 2 คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกแดงฟ้าก็ขาย บูกิเล่ 4 ล้านเนี่ยมันก็ไป7 ล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30%ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดย 11 ตัวจริงแข้งยอดเยี่ยมนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ โคดี้กักโปนะครับ หัวหอกนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เป็นนิโควิลเลียมนะครับ แดนนี่อัลโมนะครับ ยามินยามาลนะครับ ฟาเบียน ลุยส์นะครับ โทนี่โครสนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคูคูเรย่านะครับผม แล้วก็เกฮี อาคานยี่ คิมิด แล้วก็ GK นะครับผม ซึ่งเป็นที่โปรดปรานนะครับของ <laughs> FC Mobile เหลือเกินนะครับ นั่นก็คือมามานัทวิลลี่นั่นเองครับ ของจอร์เจียนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนักเตะ11คนนี้นะครับ ว่าจะได้รับอานิสงส์อะไรยังไงบ้าง การ์ดเก่าเป็นยังไง การ์ดใหม่จะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูก่อนนะครับ ในส่วนของมามานัทวิลลี่นะครับ ก็คงจะต้องบอกว่า OVR ตอนนี้อยู่ที่ 96 ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยการติดแข้งยอดเยี่ยมเนี่ยมันอาจจะมีผลตรงนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะมีผลตรงนักเตะที่กำลังจะเข้าเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยครับ แข้งยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้ครับผม อ่ะนี่ครับผม นักเตะดาวดังยูโรนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเศษผู้เล่นยอดเยี่ยมนี่แหละนะครับเนาะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก2ชั่วอีก 2 วันประมาณนี้ครับ อีก 2 วัน วันนี้วันอังคารก็วันพฤหัสพอดีครับ วันพฤหัสเปิดตรงนี้พอดีนะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น 11 ผู้เล่นที่พี่กล่าวมานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูstat นักเตะกันนะฮะ ในส่วนของ ผู้รักษาประตูก็ตามที่เห็นไปเนาะมามานัตวิลลี่นะครับ OVR อยู่ที่ 96 นะครับ ร่างนี้ครับใครที่ใช้ร่างนี้อยู่อยากจะปรับ OVR ใหม่ก็รอลุ้นได้เลยนะครับตอนนี้ราคาเม็ดแดงก็จะอยู่ช่วงประมาณ100กว่าใช่ไหม100กว่าล้านประมาณนี้ครับเม็ดส้มประมาณนี้ครับผมใครที่อยากจะอัพOVR นะครับเดี๋ยวรอลุ้นในวันพฤหัสนี้อีกทีนึงคิดว่าน่าจะมาแหละนะคิดว่า11ตัวจริงน่าจะมานะครับ อันนี้ก็คิดว่าคิดเองเออเองนั่นแหละนะแต่ก็คิดว่าน่าจะมานะครับข้อดีของมามานัตวิลลี่นะครับก็เคยกล่าวไปก็คือมีความสูงที่ดีมากครับนะแล้วก็ในนามทีมชาติก็ถือว่าเซฟ จังหวะสำคัญสำคัญให้ทีมชาติจอร์เจียได้หลายจังหวะเหมือนกันนะครับก็ คิดว่ามามานัตวิลลี่นี่ก็น่าจะชื่นชอบของใครหลายๆคนแหละนะครับ ก็เป็น meta ตามที่บอกก็คือเป็น meta แบบเป็น GK meta ตัวใหม่นะครับที่มีความสูงที่ดีนะครับอายุยังน้อยครับยังจะเล่นได้อีกยาวไกลนะครับแล้วก็ในชื่นชอบสำหรับ ผู้ที่เล่นเกม FC Mobile ด้วยนะครับนะ ในส่วนของมามานัตวิลลี่คิดว่า OVR ไม่น่าจะต่ำกว่า 98 นะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า 98 นะตัวนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมาครับก็เป็นในส่วนของ RB ครับ ในส่วนของโจชัวคิมมิดนะครับก็ช่วยทีมชาติเยอรมันนะครับก็ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมแต่ก็ เนาะก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะครับเยอรมันก็แพ้สเปนไปนะครับก็ในส่วนของเยอรมันครับโจชัวคิมมิดคือฟอร์มดีมากนะครับฟอร์มในนามทีมชาติคือเติมเกมได้ดีนะครับ เติมเข้าไปยิงเติมเกมได้ดีมากๆครับในส่วนของคิมมิดครับ ในส่วนของ stat ของคิมมิดครับโดดเด่นในเรื่องของเกมทั้งเกมรุกและก็เกมรับนะครับนะก็จะเป็นแนว แบ็กจอมเติมนะครับมี skill playmaker ให้นะครับซึ่งตอนนี้ OVR อยู่ที่ 97 ดังนั้น OVR จะต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับไม่ 98 ก็ 99 แหละนะครับในส่วนของโจชัวคิมมิดนะครับ ก็ในส่วนนี้ใครที่รออยู่ก็รออีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ใครที่เล็งๆร่างโจชัวคิมมิด ร่างนี้ไว้ก็เดี๋ยวรอราคาตกอีกทีนึงนะถ้ามีร่างใหม่มาเนี่ยราคามันก็จะตกนะครับราคาณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ90กว่าล้านนะครับ เม็ดแดงอยู่ที่เท่าไหร่ เม็ดแดงก็ประมาณ100กว่าล้าน140ประมาณนี้ครับผมก็อาจจะตกได้อีกนะครับนะร่างนี้มาใหม่แน่นอนนะครับ ต่อไปครับเป็นแบ็กซ้ายกันบ้างครับคูคูเรย่านะครับผมซึ่งเกมในนัดเจอกับทีมชาติอังกฤษก็ถือว่าทำฟอร์มได้ดีนะครับเก็บซาก้าได้อยู่หมัดเลยนะครับในส่วนของคูคูเรย่าครับตอนนี้ OVR อยู่ที่ 97 นะครับ skill 3 ดาวนะครับ ก็ในเรื่องของ speed ก็ถือว่าโอเคนะเกมรับก็แน่นๆอยู่นะครับสูง 173 นะครับ ก็ถือว่า มีความน่าสนใจนะครับ work rate สูงๆนะครับร่างนี้ก็คงจะมาร่างใหม่แหละนะครับด้วย OVR ที่น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคูคูเรย่าหรือว่าเอาไปทำ full team เชลซีเนาะก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของคูคูเรย่าแต่ stat ดูน่าสนใจอยู่นะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เข้ามาแหละนะครับน่าจะมีพลังแฝงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเอาเป็นว่าคูคูเรย่าน่าจะเข้ามาเหมือนกันครับนะ ทีนี้เรามาดูในตำแหน่ง CB กันบ้างครับคนแรกนะครับ อาคานยี่นะครับก็แบ็ก ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วก็แมนซิตี้นะครับมาดูในเรื่องของ stat ของอาคานยี่กันบ้างครับ OVR อยู่ที่ 96 นะครับคือแน่นอนว่า OVR จะต้องสูงขึ้นแน่นอนอาจจะ 98 99 ขึ้นไปนะครับติดยอดเยี่ยมขนาดนี้อาจจะ 99 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ไม่น่าจะอยู่ที่ 97 แหละนะครับน่าจะอยู่ที่ 98 ขึ้นไปแหละนะครับในส่วนค่าพลังของอาคานยี่ครับหนึ่งก็คือมีความสูงที่ดีครับ ร่างนี้ 96 นะ ความ speed อาจจะไม่เยอะมากนะครับ80 กว่าๆนะครับปกติถ้าแบ็ค ถ้ากองหลังดีๆเนี่ยควรจะ 90 ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของอาคานยี่น่าจะปรับในส่วนของ OVR แล้วก็ stat ที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับใครที่จะเอาไปทำ Full Man City ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของเกมรับ OVR 96 มาที่ 102 104 ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ ค่าความแข็งแรงสูงมากครับคุณสมบัติของอาคารยี่คือมีเน้น tackle ครับ work rate เป็นปานกลางปานกลางครับ work rate คงจะไม่เปลี่ยน น่าจะไม่เปลี่ยนหรอก work rate นะครับแต่ว่าในเรื่องของ stat เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนของอาคารยี่นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ เกฮีนะครับร่างนี้ก็182นะครับ ก็พลังในส่วนของ stat นะครับเนี่ย speed ของเขาถือว่าดีนะเกฮีนี่คือ OVR ละ98 แล้วนะครับ แต่พอติดทีมยอดเยี่ยมก็อาจจะ 99 หรือเปล่าหรืออาจจะมีร่างใหม่ 98 อันนี้ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะฮะแต่เอาเป็นว่า speed ไม่น่าจะลดนะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกมรับก็น่าจะดีกว่าเดิมเนาะ คุณสมบัติมีเน้น tackle work rate เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ อาจจะเป็นตัว meta น้องใหม่มาในอนาคตก็ได้นะครับถ้าในทำในนามทีมชาติดีแล้วนะครับในนามสโมสรถ้าดีก็อาจจะมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับสำหรับเกฮีนะครับในส่วนของร่างนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าสูงอยู่นะจัดจ้านเนี่ยนะอาจจะความสูงอาจจะไม่เยอะนะครับเป็นแบ็คตัวเล็กๆนะครับ เน้นภาคพื้นดินประมาณนี้ครับแต่ว่า speed ความคล่องตัวถือว่าดีมากๆนะครับใครที่ชอบแบ็คตัวแบบตัวเล็กๆความคล่องตัวสูงๆพี่ว่าเกฮีก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ มาต่อกันที่กองกลางกันบ้างครับโทนี่โครสครับถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าคนอื่นๆเนี่ยยังพอจะเล่นต่อได้นะครับ แต่ในส่วนของโทนี่โครสเนี่ยเขาประกาศมาแล้วว่าเขาจะแขวนสตั๊ดครับดังนั้นทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของโทนี่โครสนั่นเองครับซึ่งในส่วนของ ฟอร์มส่วนตัวนะครับโทนี่โครสก็ถือว่าดีนะฟอร์มส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นในสโมสรหรือว่าในนามทีมชาตินะครับ ก็เป็นการจ่ายบอลที่ถือว่าเป็นสไตล์ killer pass นะครับจ่ายบอลดีนะครับเป็นแนวควบคุมจังหวะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับซึ่งการติดทีมยอดเยี่ยมก็ไม่แปลกใจ ในส่วนของโทนี่โครสนะครับ speed ของโทนี่โครสดีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือร่าง 98 ดังนั้น ร่างยอดเยี่ยมอาจจะต้องดีกว่านี้ มันไม่ควรจะต่ำกว่า 98 นะครับ ควรจะ 98 บวกหรือ 99 ขึ้นไปนะครับนะในร่างโทนี่โค้ดแล้วก็ควรจะกลับมาที่ skill move 4ดาวเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ มันถึงจะน่าสนใจนะนี่คือร่างที่ buff ในส่วนของ skill move มาให้นะ ปกติจะ 3 ดาวนะครับ ร่างนี้ 4 ดาว ร่างยอดเยี่ยมควรจะต้อง 4 ดาวกลับมาเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าตัดมันที่ 3 ดาวนะครับ อันนี้ส่วนของ stat ของโทนี่โค้ดเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ เป็นแนว playmaker นะครับเนี่ยในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยโดดเด่นมากนะครับ เกมรับไม่เท่าไหร่นะครับ ก็มีความคล่องตัวที่พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ การยิงก็ไม่สูงมากนะครับ พอได้อยู่เนาะคุณสมบัติของโทนี่โค้ดนะครับก็ประมาณนี้ครับ มี playmaker นะครับ work rate เป็นปานกลางปานกลาง อันนี้น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวชอบ playmaker หรือว่ากองกลางที่เป็นแบบ work rate ปานกลางปานกลางนี่แหละนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบประมาณนี้ แต่ว่าไม่มีนักเตะแบบนี้สักทีนะครับ <laughs> ในส่วนของโทนี่โค้ดนะครับ ก็ รอดูอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ต่อกันที่แดนนี่อัลโมนะครับ ฟอร์มในรอบนี้คือโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับ ในส่วนของอัลโมนะครับ เรื่องเท้านี่แก้ buff มาแล้วนะครับ ปกติเป็น 35 นะครับ ร่างนี้เป็น 45 นะครับ skill move 4ดาว อันนี้เป็นปกติของอัลโมอยู่แล้วนะครับเนาะในส่วนของ stat นะครับ ก็ speed ดีนะครับ CAM มีความคล่องตัวสูงนะครับ สูง 179เซนติเมตรครับ ก็มีความน่าสนใจนะครับสำหรับแดนนี่อัลโมหรือว่าตำแหน่ง CAM ในยูโรเนี่ยมีคนน่าสนใจเยอะเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียตหรือว่าใครก็แล้วแต่นะมูเซล่าอะไรพวกนี้ครับ แต่อัลโมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะนะส่วนของอัลโมนะครับก็ speed ดีนะครับ การจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคนะ จ่ายสั้นดีนะครับ vision โอเคนะครับ การยิงไกลอาจจะไม่เยอะมากนะในส่วนนี้นะครับรองเท้า 4-5 ก็ถือว่าโอเคอยู่สอบผ่านอยู่นะครับ แล้วก็มีพลังแฝงที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ มีหลายอย่างนะ มี playmaker ยิงประตูจากที่ไกลยิงไซด์ก็ยิงปั่นโค้งโอ้ในเรื่องของการยิงคือครบเครื่องจริงๆนะครับ ในส่วนของอัลโมนะครับ มีความเหนือชั้นด้วยนะครับว่าเลยเป็นสูงสูง เราไปดูอ๋อพลังให้มาแค่ 4 นะครับอ่ะถ้าจะมาร่างใหม่นะครับ คงจะต้องเป็น 99 แหละนะครับ คือมันจะต้องล็อกสเปคให้ทีมชาติสเปนเนี่ยที่ 99 แหละนะครับหนึ่งก็คือได้แชมป์ด้วยนะครับอัลโมก็มีส่วนเหมือนกันนะฮะเนี่ยควรจะต้องเป็น 4.5 ดาวนะครับ ในเรื่องของพลังงานนะ มันถึงจะน่าใช้นะครับนะในเรื่องของพลังแฝงเนี่ยให้จัดเต็มเหมือนเดิมแหละดีแล้วนะครับ stat เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ดีนะครับนะในส่วนของแดเนียลโมเนี่ยคิดว่าน่าจะมานะครับนะอายุยังไม่เยอะมากครับ 26 ประมาณนี้ครับผมมาต่อที่ฟาเบียนลุยส์นะครับ ในส่วนของฟาเบียนลุยก็มาที่ skill move 4 ดาวนะครับ สูง 189เซนติเมตรครับ เป็น playmaker ของทีมชาติสเปน อันนี้ก็คงจะต้องมา 99 แล้วล่ะนะครับคนจะนิยมหรือไม่นิยมช่างเถอะนะครับ แต่ว่าทีมชาติสเปนได้แชมป์ขนาดนี้ครับควรจะต้องมาที่ OVR 99 นะครับ speed ของฟาเบียนหลุยดีนะครับ แต่ความคล่องแคล่วไม่เยอะนะ ความสูงของเขาค่อนข้างสูงนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวอาจจะอยู่ที่แค่ 85 เท่านี้ครับ การยิงไกลถือว่าสูงกว่าอัลโมนะ ตรงนี้นะครับ จ่ายบอลไม่สูงมากนะครับ พอได้พอไปวัดไปวาแนว box to box หรือเปล่าเนี่ย การจ่ายบอลอาจจะไม่สูงมากนะครับในเรื่องของการยิงไกลของฟาเบียนหลุยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับมียิงปั่นโค้ง ยิงไซด์ก็ยิงประตูจากที่ไกลนะ ก็การยิงของฟาเบียนหลุยจะค่อนข้างโดดเด่นเลยนะ การยิง 3 มาเลยนะครับจัดเต็มในเรื่องของการยิงมากนะครับ ใครที่ชอบยิงไกลก็ลองดูครับ CM ที่สามารถยิงไกลได้หลากหลายนะครับ work rate ของเขาเป็นปานกลางปานกลางครับ พลังงานให้ 4.5 ก็ถือว่าโอเคนะ ก็มาลองดูอีกทีนะครับว่าร่างใหม่นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะแต่คิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ โอ้โห คนนี้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่อาภัพมากนะครับ ลามินยามาลครับผม คือ 10 คนนี้เนี่ยคือนักเตะเนี่ยเห็นไหม90 96 ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> มียามาลนี่แหละครับที่แบบว่า9 88 นะครับ ลามินยามาลนะครับ 88 นะครับ โอ้โห ดูดูดูเนื้อท่าโอ้โห เนี่ยอายุ10 จริงๆ 16 นะ เพิ่ง 17 นี่แหละนะครับ เออเขาก็ทาง EA เขาก็ปรับให้ดีอยู่นะ เนี่ยเท้า 53 นะครับ พี่ว่า ลามินยามาลนี่คือจำเป็นต้องเป็น 99 แหละนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ แข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมเลยนะครับ ดังนั้นรางวัลนี้ควรจะต้อง OVR 99 นะครับ ขึ้นมาบวกอีก 11 เลยนะ ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าฟอร์มในนามทีมชาติค่อนข้างดีนะครับในนามของสโมสรก็ดีอยู่แล้วนะครับ พลังงานให้มาน้อยไปนิดนึงนะ ร่างนี้นะครับ ดังนั้นน่าจะ buff ให้ดีกว่านี้นะครับ โอ้ไม่ควรจะมา 3.5 นะมันจะ อาจจะมาสัก 4 4.5 อะไรเงี้ยครับ skill move 4ดาวนี่ดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของค่าพลังของยามาลนะครับ ก็ถือว่า speed ดีนะครับ เป็นผู้เล่นที่ speed ดี อายุน้อย speed ดีนะครับ อันนี้คือ 88 ไง แต่ถ้ามาที่ 99 ควรจะต้อง 100 up นะครับ 100 up ในส่วนของ จุดเด่นของยามาลนะครับ ในร่างในการ์ดนักเตะนะครับ ก็จะมีความคล่องแคล่วนะครับ การยิงไกล การจ่ายบอลประมาณหนึ่งนะครับ น่าจะมีในเรื่องของ speed แล้วก็ความคล่องแคล่วที่ดีนะครับ ความสูงก็โอเคนะ 180เซนติเมตรครับ คุณสมบัติให้มาแค่เหนือชั้นนะอาจจะต้องเพิ่มคุณสมบัติอื่นๆหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นพวก playmaker เลี้ยงเร็วอะไรพวกนี้ให้ยามาลนิดนึงนะครับ work rate เป็นกลางปานกลางไม่ซีเรียสนะครับ แบบไหนก็ได้ขอให้นักเตะออกมาที่ OVR สูงๆนะครับ เชื่อว่าผู้เล่นทุกคนอยากจะใช้น้องแน่นอนนะครับ ในส่วนของยามาครับเนาะร่างนี้พี่ว่าน่าจะ buff ได้สูงกว่านี้แหละนะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่ายามามา 100%แน่นอนนะครับ ได้แข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ และในส่วนของ กองหน้านะครับ ก็เป็นโคดี้กักโปนะครับ ก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดนะ3ประตูประมาณนี้ฮะ ก็เป็นคนที่จริงๆก็มีผู้เล่นที่ยิง 3 ประตูหลายคนอยู่นะครับ แต่ว่าก็เลือกใช้กักโป เขาเลือกให้กักโปครับเป็นแข้งที่ได้ดาวซัลโวสูงสุดนั่นเองครับ ในร่างนี้ของกักโปนะครับมาด้วย LW นะครับส่วนตัวเคยใช้มานะถือว่าดีมากจริงๆไม่รู้ว่าดีเพราะอะไรความชอบส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเป็นว่ากักโปเป็นคนที่ดีจริงๆนะคือ <laughs> อวยเยอะเกินไป <laughs> เอาเป็นว่ากักโปดีจริงๆฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาในตำแหน่งติดเขาติดในตำแหน่ง striker นะครับ ดังนั้นร่างใหม่เนี่ยเป็น striker แน่ๆนะครับแต่ OVR จะเท่าไหร่ 98 หรือ 99 แต่ ติด 11 ตัวจริงแข้งยอดเยี่ยมขนาดนี้คงจะต้องมา 99 แล้วล่ะนะครับในส่วนของกักโปครับในเรื่องของ skill 4นะครับพลังงาน 4 อันนี้น้อยไปนิดนึงนะบอกเลยว่าน้อยไปนิดเพราะเคยใช้มาแล้วนะครับ ไม่พอ 4 ดาวไม่พอประมาณนาทีที่ 80 ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับโคดี้กัปโปนะครับมีความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าโอเคนะเป็นผู้เล่นที่มีความสูงแต่ว่าความคล่องแคล่วก็ถือว่าโอเคนะครับ เขาให้มาประมาณนี้ครับร่าง striker น่าจะปรับในเรื่องของความค่าความแข็งแรงที่สูงขึ้น speed น่าจะดีขึ้นความคล่องตัวน่าจะดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการทำประตูน่าจะดีขึ้นนะครับ คุณสมบัติก็มีแค่ยิงไซก้อยนะครับ work rate ของกัปโปเป็นปานกลางปานกลางครับ ในส่วนของกัปโปถ้ามีอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มด้วยก็จะดีมากนะครับมีแค่ยิงไซก้อยแค่นี้เองนะครับในส่วนนี้น่าจะ คิดว่าคนน่าจะทำเอาไปทำ full ลิเวอร์พูลเยอะขึ้นนะครับนะถ้ากักโปมาที่ OVR 99 นะครับก็อาจจะมาทดแทนนูเยส97 ได้หรือแทนคิงเคนนี่ได้นะครับในส่วนของคนที่ทำ full team ครับเนาะและนี่คือ 11 ผู้เล่นนะครับยอดเยี่ยมนะครับ ของประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 นะครับคิดเห็นกันอย่างไร ยังไงก็แจ้งกันอีกทีนึงนะครับแต่คิดว่า 11 ตัวจริง 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมน่าจะมาแน่นอน ในที่อีก 2 วันที่เราจะเปิดนั่นเองครับ นะเดี๋ยวยังไงเจอกัน EP หน้าแล้วกันครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับใน EP นี้ครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย